แม่ตอบแล้วอนุญาตหรือไม่เมื่อแกงเพื่อนขอทำสารคดีแตงโมจากกรณีก่อนหน้านี้โมอามินาออกมาเผยว่าเตรียมขออนุญาตคุณแม่แตงโมทำโปรเจกต์สารคดีแตงโมที่จะทำเพื่อระลึกถึงแตงโมทำด้วยใจจริงๆเพราะยังนึกถึงแตงโมอยู่อยากทำเพื่อเก็บไว้ไม่อยากให้คนลืมชื่อแตงโมโดยคนเสนอไอเดียคือแอนนาและกลุ่มเพื่อนลงทุนเองทั้งหมด ล่าสุดคุณแม่ของแตงโมคุณแม่พนิดาศิารยุดยดทธโยธินบอกว่าคุณแม่บอกแอนนาไปแล้วว่าคุณแม่ไม่อนุญาตให้ทำอย่าไปทำเลยพร้อมเผยเหตุผลว่าทำเป็นอัลบั้มรูปสวยๆของน้องโมดีกว่าน้องโมไม่ได้มีประวัติที่เป็นคนเรียนเก่งหรืออะไรน้องโมเป็นซึมเศร้ามันมีเรื่องเศร้าของน้องโมอยู่เยอะ ในเจอรเรื่องแฟนอีกบางคนก็ไม่แฮปปี้และคุณแม่ก็ไม่แฮปปี้ไม่ได้อยากให้เขียนก็เลยบอกแอนนาว่าถ้าจะทำทำอัลบั้มรูปสวยๆแต่อยากเขียนประวัติมันไม่ได้เป็นประวัติที่น่ารักมันเป็นประวัติที่คนอ่านแล้วจะเหนื่อยจะยิ่งเจ็บปวดขอขอบคุณข้อมูลจากทีนีด .com ขอบคุณค่ะ